สารคดีเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม เรารักพระเจ้าอยู่หัว
แม้จะผ่านมาเป็นระยะเวลากว่า 46 ปีแล้วสำหรับเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่เวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีแต่พระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยังคงตราตรึงอยู่ในหัวใจของทหารตำรวจและเจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความรุนแรงในครั้งนั้นอย่างมิรู้ลืม ย้อนกลับไปในเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2520 อำเภอเวียงสะอำเภอขนาดเล็กทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของจังหวัดสุราษฎร์ธานี พื้นที่ใจกลางเหตุการณ์ความไม่สงบ บ่อยครั้งที่เกิดการปะทะกันขึ้นระหว่างเจ้าหน้าที่และกลุ่มผู้ก่อการร้ายนำมาซึ่งการบาดเจ็บและความสูญเสียของเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน ท่ามกลางสถานการณ์ที่ตึงเครียดแวดล้อมไปด้วยความกดดัน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารพระอิสริยยศของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในขณะนั้นได้เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจและประทับอยู่ในพื้นที่จนสถานการณ์คลี่คลาย นอกจากนี้ยังทรงรับเจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บเป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ตลอดจนการพระราชทานความช่วยเหลือในพิธีศพของกำลังพลที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่อย่างสมเกียรติณวันนี้ แม้จะไม่มีการสู้รบเช่นในอดีตแล้วเนื่องจากความเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยและกาลเวลา หากแต่กำลังพลแนวหน้ายังคงยืนหยัดปฏิบัติหน้าที่เพื่อรักษาอธิปไตยป้องกันภัยคุกคามทุกรูปแบบ โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ หลายครั้งที่เหตุการณ์ความไม่สงบนำมาซึ่งการบาดเจ็บและการเสียชีวิตของกำลังพลพระองค์ทรงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้แทนพระองค์หัวหน้าส่วนราชการอัญเชิญพระกระแสทรงห่วงใยรวมถึงสิ่งของพระราชทานเข้าเยี่ยมเยียนโดยทันที และนี่คือเสียงของอาสาสมัครทหารพรานตวนอานัท กำลังพลจากกองร้อยทหารพราน 4109 ครั้งหนึ่งเคยได้รับพระมหากรุณาธิคุณอันเป็นความซาบซึ้งในหัวใจ ที่ไม่มีวันลืมเลือน
กับผมได้รับกระเช้าและของเยี่ยม จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีผู้แทนของพระองค์นำมามอบให้เป็นขวัญและกำลังใจในขณะกับผมได้พักรักษาตัวอยู่ใน โรงพยาบาลครับ กับผมขอสัญญาว่าจะเป็นทหารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และจะปกป้องผืนแผ่นดินนี้ไว้ด้วยชีวิตครับ
พระองค์ทรงเป็นที่พึ่งพิงที่ยิ่งใหญ่ของกำลังพลและเป็นแรงบันดาลใจในการปฏิบัติหน้าที่โดยมีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือการสร้างความผาสุกให้กับราษฎรมีความกินดีอยู่ดีซึ่งเป็นพระราชปณิธานอันสูงสุดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ของกำลังพลและประชาชนชาวไทย
ทรงพระเจริญทรงพระเจริญ ทรง พระเจริญ